นี่คือกล่องทีวีดิจิตอล COMPRO รุ่น TR-T2B นะครับผมตัวนี้จะเป็นกล่องสีฟ้านะครับข้างในก็จะมีรีโมทสาย AV สาย HDMI ตัวถ่านแล้วก็ตัวเครื่องนะครับผมนะอุปกรณ์ก็เป็นเหมือนกับของรุ่น A เลยนะครับผมแต่ตัวนี้รุ่น B แตกต่างที่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ USB จะอยู่ด้านหลังนะครับ มีปลั๊กหัวกลมเหมือนกันนะครับสาย AV นี่ใช้กับทีวีรุ่นเก่านะครับผมหลังเต่าจอแก้วส่วน HDMI ตัวนี้ใช้กับทีวีรุ่นใหม่นะครับเสียบสายสัญญาณภาพเข้าไปอย่างนี้นะครับผมเป็นจอรุ่นใหม่ก็ใช้ HDMI นะครับผมจากนั้นก็จากเสาอากาศนะครับมีสายอากาศเข้าเสียบที่ช่องนี้เลยแล้วก็เสียบปลั๊กได้แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่รีโมททีวีเปลี่ยนช่อง HDMI ให้ถูกต้องด้วยนะครับ มาแล้วนะครับผมช่องรายการมาแล้วนะเราจะลองใช้รีโมทในการเปลี่ยนช่องดูนะครับผมเปลี่ยนขึ้นขึ้นลงลงได้ตามสบายเลยตัวหน้าเครื่องก็มีปุ่มเหมือนกันนะครับผมสามารถกดปุ่มเปลี่ยนช่องได้เหมือนกันนะเอาไปลองใช้ดูนะครับกล่องทีวีดิจิตอล COMPRO T2B